ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องของแนน Mantanee Nancy นะคะ อ่ะ เดี๋ยวขยับหน่อยนึงนะคะ วันนี้แนนจะเฮอแกะกล่องนะคะ จะมาเฮอแกะกล่องนั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีด้วยกันสองกล่อง ซึ่งกล่องนี้ใช้งานไปแล้วนะคะ เราก็สามารถแบบรีวิวได้ เพราะว่าเราใช้งานมาแล้ว เรามองว่ามันดี เราก็เลยมาป้ายยาต่อนะคะ แต่อีกชิ้นหนึ่งก็คือ อันนี้เป็นของน้องนะคะ ซึ่ง เมื่อกี้แกะไปแล้วนะคะ ได้พยายามจะทำคลิปไปแล้วหนึ่งคลิปในการแบบแกะกล่องพร้อมกันนะคะ แต่ว่าภาพออกมาแบบไม่ค่อยสวยก็เลยอ่ะทำไมสู้นะคะ เพราะว่าคลิปจะเป็นคลิปแบบสั้นๆ ไม่ได้ยาวอะไรมากนะคะสำหรับใครที่มองหากระเป๋า Celine สองรุ่นนี้ที่เราจะมารีวิวเนี่ยสองรุ่นนี้เป็นใบที่ไม่ได้มีขายในช็อปนะคะ ซึ่งแนนได้ไปตามหานะคะ แนนแล้วก็น้องนะคะ ได้ไปตามหาทั้งช็อปที่แฟรงก์เฟิร์ตและก็ช็อปที่มิวนิกที่สาขาอื่นไม่ได้ไปตามหานะคะ แต่เคยดูในรีวิวของท่านอื่นๆนะคะ รู้สึกว่ามีคนหนึ่งเขาจะอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเขาก็ต้องสั่งออนไลน์มานู่นนี่นั่นอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ไม่ได้ไม่ได้ดูจนหมดนะคะ ก็คือก่อนจะทำคลิปเนี่ยมีความรู้สึกว่า ก็มีคนทำแล้วแหละ แต่ว่าเราจะมาเล่าให้ฟังในส่วนของการที่เราอยู่ที่ยุโรปนะคะ หาของไม่ได้ยาก แล้วก็ไม่ต้องซื้อ resale ให้ราคาสูงนะคะ resale เนี่ยใบนี้พุ่งไปไกลมาก พุ่งไปแพงมาก แต่ตอนนี้อาจจะลดลงแล้วก็ได้ เพราะว่าความนิยมมันมีมา สองสาม เดือนแรกก่อนหน้านี้นะ แต่ตอนนี้ก็คือตอนที่เขาฮิตกันอ่ะพูดสลับไปสลับตอนที่เขาฮิตกันเราก็พยายามไปหาที่ช็อปนะคะ เขียนหา เอส เอ มี เอส เอ คนหนึ่งที่รู้จักนะคะ เป็นเพื่อนกันนี่แหละ รู้จักกันแล้วเขาก็อยู่ที่มิวนิกนะคะ แต่เขาบอกว่ามันไม่มีเลย แล้วก็พอไปที่แฟรงก์เฟิร์ต เอส เอ เขาอธิบายอีกคนหนึ่งนะคะ เขาก็อธิบายให้ฟังว่า เอิมกระเป๋ารุ่นนี้มีขายเฉพาะในบูติกนู่นนี่นั่น ไม่ใช่ทุกช็อปไป เป็นแบบเหมือนกับอารมณ์แบบ Celine boutique หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าใดๆ ถ้าเจอในออนไลน์ก็รีบคว้าไปนะคะ trick ของการซื้อออนไลน์ก็คือจริงๆไม่ได้ trick หรอกจริงๆคนก็รู้กันแหละแต่เราในบอกในส่วนของเราแล้วกันนะ คือตอนที่เราไปหาของเนี่ยมันก็จะเขียนว่าแบบไม่มี Ausverkauft นู่นนี่นั่นไม่มีขายนะคะ แล้วเขาก็ให้เราติ๊กไว้ว่าถ้าของมาเขาจะแบบ remind เราด้วยการส่งอีเมลมาให้นะคะ ซึ่งวันนั้นอีเมลก็มาค่ะว่าของเนี่ยมีขายในออนไลน์แล้วนะคะ เราก็เลยตัดสินใจซื้อใบนี้มานะคะ ซึ่งก่อนจะแกะใบนี้นะคะ เราขออนุญาตแกะใบนี้ก่อน เพราะว่าเราอยากบอกว่าของที่ซื้อมาจากออนไลน์เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ตอนที่ซื้อเนี่ยเขาก็จะให้มีการหักบัตรนู่นนี่นั่นแล้วแต่บัตรที่เลือกนะคะ ในเยอรมันมันก็จะมีบัตรเดบิต บัตรเครดิตเอ่อ PayPoint ใดๆเยอะแยะนะคะ เราเลือกใช้บัตรเครดิตเพราะเราถนัดในการซื้อของกับบัตรเครดิตนะคะ ตามกฎหมายของประเทศเยอรมันนะคะ ถ้าเราซื้อของเราไม่ชอบเราสามารถคืนของได้ภายในระยะเวลา สิบห้า วัน สามสิบ วันแล้วแต่ช็อปนั้นๆนะคะ ซึ่งอันนี้ก็มีค่ะ แล้วเขาก็จะมีสติกเกอร์มาให้นะคะ ถ้าเราไม่ชอบของเนี่ยเเขาจะเป็นคนจ่ายค่าไปรษณีย์แล้วเราก็แปะสติกเกอร์ตัวนี้แล้วก็ส่งของกลับไปเงินจะถูกตีกลับเข้ามา ในบัตรเครดิตของเรานะคะ อืม ตอนที่ซื้อเนี่ยก็คือ ทาง Celine เนี่ยเขาก็ให้เราเลือกนะคะว่าจะให้ส่งแบบเร็วแบบด่วนแบบนู่นนี่นั่น เราก็ส่งแบบ Express นะคะ โดยใช้ระบบของ บริษัทของ ยู พี เอส Express นะคะ ซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายในการส่งนะคะ Celine รับจ่ายให้เนาะ กระเป๋าใบนี้แนนจำราคาไม่ได้เดี๋ยวแนนจะขึ้นไว้ให้นะคะ เพราะว่ากระเป๋าใบนี้เป็นของน้อง แต่ว่าที่แกะมาให้ดูเนี่ยอยากจะบอกเพื่อนๆว่าเเวลาซื้อออนไลน์เนี่ยเขาให้อะไรบ้างเขามาจากกล่องที่แบบกล่องหนากล่องดีเลยนะคะ แล้วก็ หนึ่งแล้วก็คือเป็นสติกเกอร์ที่เราจะส่งสำหรับเป็นค่าไปรษณีย์ค่ะ ค่า ยู พี เอส หรือว่าใดๆที่เราจะส่งคืนกลับไปถ้าในกรณีที่เราไม่ชอบของนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการ์ด อ่า เป็นการ์ดที่ทาง Celine เขียนมาบอกว่าขอบคุณมากสำหรับการซื้อของในครั้งนี้ blah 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 เป็นภาษาเยอรมันนะคะ เพราะว่าตอนซื้อเนี่ยซื้อในเว็บของประเทศเยอรมนีนะคะ เยอรมันเยอรมนีพูดสลับไปสลับมาก็ประเทศนี่แหละประเทศเยอรมันนะคะ แล้วเขาก็จะมีขั้นตอนของการ return การส่งของคืนนะคะว่าขั้นตอนถ้าไม่ชอบทำแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ซึ่ง เเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ไม่ได้เป็นภาษาเยอรมัน แล้วก็นี้ก็คืออ ใบ ใบเสร็จนะคะว่าเราซื้อของอสินค้าที่เราได้มาเป็นเลขเลขอะไรการจ่ายเงินจ่ายทางไหนนะคะ แล้วก็ confirm email address ที่อยู่เรา blah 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 อยู่ในแผ่นอันนี้นะคะ ขออนุญาตไม่เปิดเนาะ แล้วอันนี้ก็คือ ใบเสร็จสำหรับการติ๊กของว่า เราถ้าเราไม่ชอบของนะคะ เราจะคืนแล้วก็เขาก็จะถามว่าเหตุผลที่เราคืนของเพราะอะไรนะคะ ก็อันนี้แค่นี้นะคะ ใบเสร็จไม่มีให้เว้ย อืม ใบเสร็จเนี่ย คือใบเสร็จตอนที่เราซื้อของตอนออนไลน์ตอนที่หักบัตรเราเนี่ยเขาก็จะส่งอีเมล confirm มาให้เราแล้วว่า ค่ากระเป๋าเท่านี้เท่านี้เป็นการ confirm ว่า ว่าเออว่าเราซื้อของเรียบร้อยแล้วนะคะ ในกรณีที่เราเบื่อเราจะขายของเราทิ้งเราขายของกินบ่อยนะคะ เราก็จะต้องไปไปปริ้นมาค่ะ ไปปริ้นมาจากอีเมลของเราว่าเราซื้อของในราคานี้ซื้อจากช็อปออนไลน์นะคะเผื่อในกรณีที่เพื่อนๆต้องการจะเก็บใบเสร็จไว้นะคะ ก็ให้ไปปริ้นเอาตรงนั้นนะคะ เพราะว่า Celine ไม่ได้มีใบเสร็จมาให้เราด้วยนะคะ อาขออนุญาตมาแกะกล่องนะคะ กล่องเป็นกล่อง Celine สีขาวเหมือนกับที่ซื้อในช็อปเลยนะคะ อ่าแล้วก็มีกระดาษนะคะ กระดาษแต่ห่อมาให้นะคะแล้วก็อันนี้ก็คือเป็น item ที่น้องซื้อมานะคะ เดี๋ยวมาแกะกันเลย แกะแล้วนะจ๊ะ แกะแล้วก็คือเป็นแบบนี้นะคะ เป็น card holder นั่นเองนะคะ ซึ่งมีอ่า เป็น pocket ด้านหลังนะคะ ใส่บัตรได้ด้วย แอบใส่เงินได้ใดๆได้ โลโก้ Celine อันเบลเลอร์เทอร์นะคะ อ่าแล้วก็ใส่ card ได้หลายใบนะคะ ข้างหน้าหนึ่งช่องข้างหลังสองช่องนะคะ ขออนุญาตไม่แหกนะคะ เพราะว่าเป็นของของน้องนะคะ ก็อืม ไม่ได้มีความหอมของหนังมากนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่น เพราะว่าอาจจะว่าด้วยว่าหนังเขามีน้อยนะคะ เพราะว่าทุกอย่างเป็น canvas เนาะก็ก็สวยนะคะ ถ้าใครไปซื้อสร้อยมาแล้วก็ทำแบบ belt bag ก็น่าจะสวย นะถ้าแบบห้อยเป็น belt bag เออหรือว่าคล้องกับเข็มขัดใดๆนะคะ ก็ไม่สามารถลองได้เยอะนะคะ เล่นไม่ได้เป็นของน้องนะคะอ่ะเก็บใบนี้ไปนะคะ ราคาขึ้นไว้ให้แล้วเนาะขึ้นอีกรอบปุ้งราคานะคะ สวยเลยแหละ ติ่ง Celine ต้องมานะคะ ที่แว่วๆที่เราเคยเห็นเคยรู้มานะคะ ไม่รู้จริงไม่จริงใด ๆ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ที่ยุโรปเนี่ย Celine ถูกกว่าเอเชีย ที่เมืองไทยเหมือนมีน้องบอกว่า Celine มันแพงมากเลยแม่ เวลามาเมืองนอกต้องซื้อ Celine นะคะ ถ้าใครมีญาติแล้วอยากได้สองรุ่นนี้นะคะ ก็ลองให้ญาติสั่งออนไลน์ให้ก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าการสั่งของประมาณ สามถึงสี่ วันกว่าจะได้นะคะขนาดว่าส่ง express แล้วนะคะ แต่ของโดนส่งมาจากประเทศอิตาลีนะใบเนี้ยใบใบน้อยใบนี้ส่งมาจากอิตาลีนะคะ ส่วนใบนี้ส่งมาจากฝรั่งเศสจ้ะ ก็สองใบนี้ไม่รู้พูดหรือยังเดี๋ยวกลับไปกลับมาพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะสองใบนี้ไม่มีขายในช็อปนะคะ ที่ประเทศอื่นเราไม่รู้นะ แต่ที่ประเทศเยอรมนีที่แฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็ที่มิวนิกของไม่มีในร้านนะคะ walk in เข้าไปไม่มีของต้องออนไลน์เท่านั้นอ่ะเรามาแกะของกันนะคะ กล่อง Celine ว่าบาปดีนะหนาเอ่อตามแบรนด์อื่นได้เลยแหละ ของมาในถุงแบบนี้นะคะ ก็ ทาดา เดี๋ยวก่อนไม่แกะก่อน ถ้าใคร follow เราใน Instagram เนี่ยเธอก็จะรู้เพราะว่าเราเอามาเห่อมาอวดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใน TikTok ด้วยนะคะ ใบเสร็จก็มีมาสองเซตเหมือนกับใบน้อยตะกี้นะคะ ก็คือใบคืนของใบขอบคุณที่ซื้อของ แต่ไม่มีใบเสร็จให้นะคะ ใบเสร็จอย่างที่ย้ำอย่างที่บอกต้องไปปริ้นเอาในอีเมลตอนที่เรา confirm การซื้อของนะคะ น้องคนนี้ก็คือเห็นแล้วแหละเห็นหูขนาดนี้ทาดาทาดา น้อง Vanity Mini Vanity เออนะคะ นี่นะคะเข้ามาในถุงผ้าแบบนี้ก็ ว่าบาปผ้าหนากว่าคุณชาเขานะจ๊ะ คุณชาเนี่ยผ้าเขาจะแอบบางๆนะเธอ แต่กระเป๋าเขาก็ <laughs> ฟาดฟันมากราคานะคะอ่ะแล้วเขาก็เดี๋ยวคล้องสายให้ดูก่อนนะคะ เขามากับ อืม แต่จริงๆอ่ะเราเป็นคนเนี่ยมัน cross body ได้นะคะทุกคน นี่นะ เดี๋ยวจะไปใช้งานวันนี้นะคะ แต่ว่าไม่น่าจะเอาสายไปใช้นะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยชอบอะเราชอบสไตล์ city girl นะคะ เราไม่ชอบแบบถือ cross body เพราะว่าวันนี้แค่ไปกินข้าวกับเพื่อนไม่ได้ไปช้อปปิ้งนะคะ ก็เลยไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้สายนะคะ สายเนี่ยเป็นหนังหมดเลย น่าจะเป็นหนัง calf นะคะ หนังดีแหละ เออ หนังนิ่มนะคะ สีน้ำตาล อ่ะ อันนี้นะคะ เป็นหนัง เป็นหนังหมดเลย แล้วก็เป็นโกนฮาร์ดแวร์นะคะ การกดตรงนี้ก็คือ ไม่แข็งนะคะ ลื่นใช้งานได้ดีสบายๆนะคะ ส่วนน้องกระเป๋าใบนี้นะคะ ก็มีหลายคนเคยถามใน TikTok ยังไม่ได้ทำต่อเลยนะคะ ว่าใส่อะไรได้บ้างนะคะ ใดๆแล้วคือใส่ความสุข ใส่ความสำราญ ใส่ความสวย ใส่ความเป็นชั้นได้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ น้องคนนี้นะคะ นี่ คือจริงๆอ่ะ ถ้าเราพกมือถืออ่ะ ใดๆนะว่ามือถืออ่ะ เราไม่ค่อยได้ใส่กระเป๋าอยู่แล้ว เพราะว่าหลังๆกระเป๋าใบเล็กใบน้อยที่มีเนี่ย ก็ไม่สามารถจะใส่มือถือได้สักเครื่องนะคะ เออ สักใบเลยนะคะ พอซื้อใบนี้มาก็คือกะว่าไปงานลุยก็ได้ ไปจิบกาแฟกับเพื่อนก็ได้ ไปแบบดินเนอร์ก็ได้ ซึ่งเคยใช้ไปดินเนอร์แล้วนะคะ ก็เฮ้ยใช้งานได้จริงนะ ดูเป็นทรงลูกคุณมากนะคะ ลูกคุณด้วยลุยด้วยใดๆด้วย อ่าเดี๋ยวใส่อันนี้ไปก่อนอีกอันหนึ่ง ดูนะคะว่าเราใส่อะไรได้บ้าง กระเป๋าใบแค่นี้ ข้างในเป็นผ้าหมดเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาดู detail ตอนที่ไม่มีของแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเมื่อกี้ที่ใส่ไปนะ ปิดได้นะ นั่นใส่ลิปสติกนะคะ ลาเบโลไปหนึ่ง สายมูเตรูของอาจารย์หนูว่าบาปปังเฮงมาก ใช้แล้วคือเออบูชาแล้วก็คือแบบ ได้ในสิ่งที่ฉันอยากได้อะสายมูต้องมีแล้วแหละเธอยุคนี้อ่ะ เอ่อหูฟังนะคะ อันนี้ใช้อยู่ข้างหนึ่ง เอ่อแล้วก็ น้ำหอมสองขวดนะคะ
กันเหนียวเธอเผื่อข้างหน้ามีอะไรแบบดีๆเราฉีดน้ำหอมกันไว้ก่อน
ยางรัดผมนะคะ แล้วก็กุญแจรถ กุญแจรถนั้นเอาหัวออกนะคะ เพราะว่าพวงกุญแจรถมันจะมีแบบ มันมีความรึงรังอยู่นะคะ อันนี้ก็คือ มันก็คงยัดได้แต่ว่าก็สงสารน้องกระเป๋าอะนะคะ ก็คือยัดแค่กุญแจรถ เวลาขับรถออกนอกบ้าน กุญแจบ้านก็ใส่ไว้ในรถนะคะ ยาดมยาลมยาหม่องนะคะพกตลอดแหละ แล้วก็ลิปสติก มีลิปสติกแค่แท่งเดียวนะคะอืมสีที่ทาทาอยู่เลยนะคะ แล้วก็บัตรต่างๆนานา ไม่มีไม่ได้ใส่ card holder เพราะว่า card holder หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ว่า คือมันใส่ไม่ได้จริงๆ เพราะว่า card holder ที่อันมามันจะยาวกว่า แล้วมีอีกอันนึงของ วาย เอส แอล อะค่ะ อันนั้นใส่ได้ แต่ไม่รู้วางไว้ไหนแล้วนะคะ เพราะว่าเปลี่ยนไปใช้อันที่ซื้อใหม่ของ Hermes แต่มันใส่ใบนี้ไม่ได้ก็เลย ก็เลยไม่ได้ใช้ก็เลยแบบใช้แบบโทๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กระเป๋าสตางค์กระเป๋าสตางค์ใบนี้ใช้มา ทุกครั้งที่เปิดกระเป๋า ตั้งแต่ทำคลิปเปิดกระเป๋ามาก็จะใช้กระเป๋าสตางค์ใบนี้มาเกือบตลอดตลอดนะคะ ก็อันนี้นะคะ เงิน เงินน้อย โอเคนะคะ ของด้านในอ่า ด้านในมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เย็บด้วยผ้าทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีสแตมป์ของ Celine อยู่ด้านในนะคะ เห็นหรือเปล่าเอ่ย นี่นะคะ สแตมป์ Celine อยู่ด้านใน ก็เท่านี้เลยค่ะ อืม ตุบๆกระเป๋าเช่นหมาก ได้อะไรจากการซื้อครั้งนี้ ได้ความสุขนะคะ มันก็ใช้งานได้จริงแหละ มันก็สม มันก็สมราคานะ เพราะนั่นเคยไปดูอีกใบหนึ่งซึ่งมันเป็นหนังหมดเลยนะว่ามันแพงเกินราคาพันกว่า แล้วอันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบก็คือแบบ เออ มนุษย์เงินเดือนแบบฉันก็พอแบบซื้อได้ ไม่ต้องคิดนาน ไม่ต้องคิดเยอะ อยากได้อะไรก็ซื้อไป อันนี้คือทำตามคอนเทนต์นั้นได้ เพราะว่าราคามันไม่แรงนะคะ ราคามันเจ็ดร้อยห้าสิบยูโรนะคะ การรูดซิปเนี่ยต้องขอบอกว่าจริงๆซิปเขาว่าคุณภาพดี แต่กระเป๋าทรงนี้มันรูดซิปยาก เพราะว่าเนี่ยมีทั้ง Chanel ทางหลุยส์วิกตองนะคะ ที่มีทรงแบบเนี้ย ก็คือคุณคะ มันรูดซิปยากจริงๆ มันเป็นที่ทรงด้วยนะ เราว่ามันไม่ได้เป็นที่ซิป แต่ซิปเขาก็คือคุณภาพดีแหละ คุณภาพเอ่อคุณภาพสมน้ำสมเนื้อนะคะ ความเป็น Celine ความเป็น Make in ฝรั่งเศส Make in Paris อะไร อะไรวะ ใช่ไหม Celine Paris นะคะ ก็ก็สมน้ำสมเนื้อกันนะคะ ยังไงดูให้จบคลิปกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเปิดกระเป๋าใบไหนใบใหม่อีก ซื้อเยอะจังเลยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้นะไปแล้ว ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้แนนด้วย หรือฝากไปติดตามกันได้ในแฟนเพจ Facebook Instagram นะคะ แล้วก็ TikTok ค่ะ ยังไงวันนี้นะไปไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย Auf Wiedersehen. ทุกคนค่ะ ก่อนจบคลิปนี้ไปนะคะบังเอิญแนนได้แวะไปที่ช็อป Celine นะคะ ไปหาเพื่อนสาวจิรุตนะคะ ซึ่งนางทำงานอยู่ที่นี่ แล้วบังเอิญไปเจอน้องคนนี้นะคะ น้องกระเป๋าใบนี้ ซึ่งใบนี้เป็นใบที่มีขายในช็อปแล้วนะคะ ถ้าใครอยากได้เนี่ยไปเลยค่ะ สาขาที่มิวนิกมีของนะคะ ยังไงก็ถือว่าอัปเดตนะคะ เพราะว่าคลิปที่แนนเริ่มถ่ายทำอ่ะมันเริ่มก่อนที่แนนจะรู้ว่ากระเป๋ามีขายในช็อปแล้วค่ะ ซึ่งใครสนใจนะคะ ไปกันได้เลยที่สาขาที่มิวนิกค่ะ
Let's go.